ใช้แบบนี้ก็ได้พืชงาม หรือจะใช้แบบนี้ ลดลาดไปที่ต้นพืชเพียงไม่นานต้นพืชจะติดดอกและออกผลไวขึ้นใบเขียวขั้วเหนียวแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้สิ่งนี้นำไปทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชเพราะว่าสิ่งนี้นะครับมีใช้ทุกครัวเรือนเลยครับสิ่งนี้ก็คือ ผงชูรสนั่นเองครับ ผงชูรสทุกยี่ห้อสามารถทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้ช่วยให้ต้นพืชของเราใบเขียวขั้วเหนียวติดดอกออกผลไวขึ้นนะครับและผงชูรสนี้นะครับยังมีประโยชน์กับต้นพืชอีกมากมายการใช้ผงชูรสในการบำรุงต้นพืชในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสองวิธีช่วยให้ต้นพืชของเรางามใบเขียวขั้วเหนียวติดดอกออกผลไวตามมาดูวิธีการใช้ผงชูรสบำรุงต้นพืชกันได้แล้วครับ ผงชูรสเพียงสิบบาท ช่วยให้ต้นพืชของเรางามได้ทั้งสวนเลยครับวิธีที่หนึ่งเราจะใช้ผงชูรสประมาณหนึ่งกำมือ โรยเข้าไปที่ต้นพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับเพียงเราโรยไปเพียงนิดหน่อยต่อต้นพืชหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับต้นพืชของเราก็งามแล้วครับ แค่เราโรยไปที่ต้นพืชต้นพืชก็งามแล้วครับ วิธีที่หนึ่งนี้นะครับง่ายมากในการใช้ผงชูรสบำรุงต้นพืช สิบบาทยังเหลืออีกเยอะเห็นไหมครับสำหรับผงชูรสทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและวิธีที่สองเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าจำนวนสิบลิตรและใช้ผงชูรสนะครับประมาณหนึ่งกำมือ ใส่ลงไปในน้ำเปล่าเลยครับ ใช้มือคนเลยครับ แค่นี้นะครับเราก็ได้ปุ๋ยชั้นเลิศนำไปบำรุงต้นพืชกันได้แล้วครับ สำหรับสูตรปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากผงชูรสเพียงเราลดลาดไปเพียงไม่นานนะครับต้นพืชผักของเราจะงามแบบนี้เลยครับ ถ้าพืชผักหรือว่าดอกไม้ประดับภายในบ้านของเราไม่งามนะครับลองใช้สูตรนี้ได้เลยครับงามแน่นอนสำหรับสูตรผงชูรสในการบำรุงต้นพืชและคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ งามหรือไม่งามนะครับ ทุกท่านดูผลผลิตภายในบ้านผมเลยครับ โดยการใช้สูตรผงชูรสนำมาลดราดอยู่เป็นประจำตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด ต้นพืชของเราจะงามแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากของในครัว มาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชอย่างผงชูรสแบบนี้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมผงชูรสนำมาบำรุงต้นพืชจาก สอง วิธี ไม่ว่าจะเป็นวิธีการโรยไปที่โคนต้นพืช หรือการลดราดไปที่ต้นพืชผสมน้ำแบบนี้นะครับ ใบเขียวขั้วเหนียวติดดอกออกผลเป็นประจำเลยครับ